เจ้า
Nou dan.
อ้อนวอนป๊าป๊าสิอ้อนวอนสิบอกป๊าป๊า
ป้าป๋า
อ้อนวอนป๊าป๊าบอกป๊าป๊าอยากกินทำไง
Nee.
ลาเอ็มโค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 
Maar, maar.
เอ็มโคเอ็ม
Je bent niet braaf geweest.
Ik heb blauw.
ฉัน
Nee, ik heb blauw.
Te laat.
ฉันจะไม่ดื้อฉันจะไม่ดื้อ
Nee.
กูเชื่อป๊าป๊ากูเชื่อป๊าป๊าเค้ก
Nee.
Papa,
Oh.
ik
กูเชื่อป๊าป๊ากูเชื่อป๊าป๊า
<laughs>
กูเชื่อป๊าป๊าเขา เลยกูเชื่อ
Het is op. Het is op, Emily.
กูเชื่อป๊าป๊าเร็วเร็วกูเชื่อป๊าป๊าเร็ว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 
<laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะ กูเชื่อป๊าป๊าโอ้เร็วเร็ว เออโอ้นกเอ็นเกตฮบ ฮะ แล้วทำให้ป๊าป๊าให้กินไหม
Eh, eh, oh, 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 papa zal alles afschuiven, de chocolade.
เอ๊ะเดี๋ยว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  ขอบคุณป๊าป๊าก่อนเดี๋ยวขอบคุณค่าทำไง
Ja, ja, allee. Zeg, Emily, laatste keer, hè. Ja, dat zegt niet tot een helft eraf.
กินคำใหญ่ขึ้นเลย อร่อยไหมอ่ะด้วยนี่มันอยากกินนะปินอยากกินด้วย ปิน กูเชื่อป๊าป๊าทำไงกูเชื่อป๊าป๊าทำไง กูเชื่อป๊าป๊าก่อนกูเชื่อป๊าป๊า
Oh, oh, ik kan op de grond.
Oh.
ฟิน ฟิน ไปนั่งทำอะไรตรงนั้นนะลูก ฟิน ฟิน แหม เห็นของกินแล้วไปนั่งรอเลยนะ ฮะ
Wow. Papa.
ดู เห็น เห็นของกินไปนั่งรอเลยนะ
แม่